100 วินาที News Idea ตอนรีโนเวทร้านด้วยฐานรากเข็มเหล็กจากเข็มเหล็กโดยไม่ต้องปิดร้าน วันนี้เราอยู่กันที่สวนอาหารนาทองสวนอาหารรสชาติถูกปากกับบรรยากาศระเบียงริมน้ำที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติสีเขียวขจี ซึ่งในการรีโนเวทร้านแต่ละครั้งนั้นต้องปิดปรับปรุงนานๆทำให้ส่งผลกระทบกับเจ้าของร้านเป็นอย่างมาก ทั้งพื้นที่หน้างานที่จำกัด พื้นที่ร้านตั้งอยู่ใจกลางเมือง และข้อจำกัดด้านระยะเวลาก่อสร้าง การที่จะเนรมิตสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้ในเวลาอันสั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ทำให้ทางเจ้าของร้านสวนอาหารนาทอง ตัดสินใจเลือกใช้ฐานรากเข็มเหล็ก Series D จากเข็มเหล็กเป็นฐานรากของโครงการแห่งนี้ ฐานรากเข็มเหล็ก Series D เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่คิดค้นและออกแบบให้มีความยาวถึงชั้นดินดาน มาพร้อม plate เพื่อให้เชื่อมต่อโครงสร้างด้านบนได้สะดวกและง่ายดาย สามารถขึ้นโครงสร้างต่อจาก plate ได้ทันที และมีขีดความสามารถในการรับน้ำหนักได้มากถึง 100 ตันต่อต้น มีความยาวสูงสุด 34 เมตร ลงลึกถึงชั้นดินดาน ทำให้สามารถรองรับโครงสร้างที่ใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันสนิมด้วยกระบวนการ Hot Dip Galvanize ที่สำคัญยังมีกระบวนการติดตั้งที่รวดเร็วและแม่นยำด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยไร้เสียงรบกวน ไม่ใช้การตอกจึงไม่เกิดแรงสั่นสะเทือน ไม่ส่งผลกระทบกับโครงสร้างเดิม
Perhaps I was talking when I should have been listening.
และสามารถเปิดกิจการระหว่างการก่อสร้างได้ เข้าถึงได้ทุกพื้นที่แม้พื้นที่จำกัด หน้างานสะอาด ไม่สร้างมลพิษ ฐานรากเข็มเหล็ก Series D จากเข็มเหล็ก เป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ความต้องการของเจ้าของโครงการในยุคสมัยนี้เป็นอย่างมาก ทั้งระยะเวลาในการรีโนเวทที่น้อยลง เปิดร้านได้เร็วขึ้น และการก่อสร้างที่สามารถทำได้ ในขณะที่ยังเปิดร้านรับลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารได้ตามเดิมทำให้งานรีโนเวทสวนอาหารนาทอง มีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติสวยงามในเวลาสั้นๆ ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวครับ หากท่านใดสนใจฐานรากเข็มเหล็กจากเข็มเหล็ก สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.wazzadu.com ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับ
Perhaps I was talking when I should have been listening.